ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เรามีตัวช่วยมาให้คุณค่ะ สามารถปรับผิวใสได้ใน 7 วันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทุกคนวันนี้โปรมีผลิตภัณฑ์อยากจะมาแนะนำให้นะคะ ให้กับทุกคนเลย วันนี้เรามีตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซรั่มนี่ค่ะวิตามินซี Spot Serum จากเคที่ดอนะคะ หลายๆคนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ยังมีปัญหาเหมือนเดิมเลยก็คือเป็นสิวนะคะนี่ตอนนี้เป็นสิวอยู่เลย หรือว่าเป็นฝ้ากระจากแดดนะคะ หลายๆคนมีปัญหาตัวนี้แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้วันนี้เลยอยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะ แก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้ในราคาเบาๆจากเคที่ดอนะคะ นี่เลยมาแกะกล่องกันนะคะ เราจะเห็นนะคะว่ากล่องตัวนี้จะป้องกันนี่เป็นนวัตกรรมป้องกันแสง UV ด้วยนะคะ ความพิเศษของวิตามินซี Spot Serum นะคะ เริ่มต้นจากขวดของเขาเลยค่ะ ขวดของเขาเป็น UV resistant bottle นะคะ เป็นขวดที่ป้องกันแสงจาก UV ค่ะ ก็จะทำให้สามารถรักษาประสิทธิภาพของวิตามินซีได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามาลองแกะกล่องกันดูเลยดีกว่าค่ะ
Nope. 何？
นี่เลย ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ จะแบบขาวใสเป็นสีออกส้มๆจางๆนะคะ ตัวนี้ดียังไงหลายๆคนนะคะ คงเคยเป็นสิวกันโปรเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นสิวเหมือนกัน และหลังจากที่เป็นสิวก็เป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ตกกันสักทีก็คือเป็นริ้วรอยนะคะ เป็นรอยดำอยู่บนผิวหน้าเรา เวลาที่เราจะแต่งหน้าเราก็ต้องเอารองพื้นมาปิดใช่ไหมแต่ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่แก้ต้นเหตุเลยก็คือเรื่องลดเลือนจุดด่างดำได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่นะคะ คุณป้าคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระค่ะ นี่เลยค่ะวิตามิน Spot Serum ก็จะช่วยลดเลือนเรื่องฝ้ากระได้นะคะ นวัตกรรมนะคะ encapsulation เทคโนโลยีนะคะ ก็จะทำให้จุดด่างดำหรือว่าฝ้ากระของคุณเนี่ยจางลงได้ค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าวิตามินซีเข้มข้นมากนะคะก็แล้วโปรค่อนข้างมั่นใจที่จะแนะนำตัวนี้เพราะว่าแนะนำลูกค้าไปหลายท่านและลูกค้าหลายๆท่านก็กลับมาซื้อแล้วก็ติดใจ ในช่วงต้นของเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นขวดแบบนี้เขามาเป็นแบบซองค่ะ แบบซองแบบนี้เลย ราคาเบามากเลย ในซีรีส์ของวิตามินซีเนี่ยจะมีตัวที่เป็นทั้ง day cream แล้วก็ night cream นะคะ ใครที่อยากลองนะคะตระกูลของวิตามินซีก็สามารถซื้อแบบซองไปลองใช้ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น day cream จะมีตัวไฮยาลูรอนด้วยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ และตัวนี้ก็เป็นวิตามินซีเข้มข้นที่เราสามารถที่จะใช้ทาในเวลากลางคืนได้ค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่า 2 ตัวนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงแล้วก็ใช้ยังไงเนาะมารู้จักกันเลยค่ะวิตามินซีนะคะ ตัวนี้ค่ะ day cream นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินซี Spot Serum นะคะ ตัว day cream ตัวนี้เราสามารถที่จะตื่นมาแล้วนะคะ ล้างหน้าเสร็จปั๊บเราก็สามารถที่จะบำรุงได้ด้วยตัวนี้เลย เพราะตัวนี้นอกจากจะช่วยบำรุงด้วยวิตามินซีเข้มข้นแล้วนะคะ ก็คือยังจะมีตัว UV protection ที่ช่วยป้องกันแสงแดดได้อีกด้วย ตัวนี้เวลาทานะคะ ก็สามารถที่จะทาได้ทั้งบริเวณหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ วิตามินซีเข้มข้นก็จะทำให้ปรับให้ผิวหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะตัว Spot Serum นะคะ ตัวนี้ทาตอนกลางคืนค่ะหลังจากทำความสะอาดเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เริ่มบำรุงผิวหน้าด้วยตัวเซรั่มได้เลยนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยเวลาที่เราจะทาบำรุงเราจะทาตัวไหน ทาจากเนื้อที่ใสและก็เบาบางที่สุดไปจนถึงเนื้อที่ขุ่นค่ะ อย่างตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ ก็ลงก่อนเลยค่ะ จากรอยสิวเนี่ยก็จะช่วยลดได้ด้วยเช่นกันค่ะ ใครที่อยากลดเลือนจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ ก็อย่าลืมซีรีส์วิตามินซีจากเคที่ดอนะคะ ราคาเบามากๆเลย ถ้าซื้อแบบซองราคาไม่เกิน 40 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นแบบขวดเนี่ยก็เบาสุดๆ คุณภาพสูงเทียบเท่า counter brand ได้เลย และใครนะคะที่อยากช็อปนะคะวิตามินซี Spot Serum นะคะ ก็สามารถซื้อได้เลยใน Shopee นะคะของร้าน Phensuk Cosmetics นะคะ มีทั้งแบบซองแล้วก็แบบขวดให้ทุกคนนะคะ ได้มีหน้าขาวสวยใสนะคะลดจุดด่างดำหรือฝ้ากระปัญหาที่เป็นมายาวนานก็สามารถจะหมดไปได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากให้เรานะคะรีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ ก็สามารถที่จะบอกเรามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ในช่องของ Phensuk Cosmetics ของเราด้วยค่ะ